นี้ เวลา สิบห้านาฬิกา ที่บ้านแม่บางนกแขวก จำได้ไหม น้ำแห้ง นี่คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ ที่ วันนั้นลุงใหญ่หิวข้าว กินมะม่วงหาวมะนาวโห่เข้าไปบานเลย วันนี้ก็หิวข้าวอีก มันไม่ไหวมันดิบ ไม่มีลูกดำๆ มันไม่มีลูกดำๆ กินไม่ได้ ฟ้าร้องฝนจะตก น้ำแห้งขนาดนี้ โอ้ยมีนกใหญ่ นกใหญ่ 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 โฉบหน้าบ้านลุงใหญ่ เออ มันก็บินวนอยู่หน้าบ้านลุงใหญ่ มันคือนก หนีหนีฝน นกปักห่าง เฮ้ยมันมันมันวนให้ลุงใหญ่ ให้ลุงใหญ่เวียนหัวเล่นเว้ย เดี๋ยวก่อนเอาลูกกดมา เนี่ย แห้งแล้งไหม อันนี้เป็นสลายหางกระรอกเป็นอย่างเงี้ย ฟ้าร้องจริงไม่ได้ทำเสียง sound effect เปล่าไม่ได้ทำ ฟ้าร้องจริง โอ้ฟ้าแลบเลย ฟ้าจะผ่า เออฟ้าผ่าด้วยเฮ้ อันนี้ของจริงนะครับ ทำไม่ได้เอาฝนตกแล้วหนีฝนกัน ลุงใหญ่จะบอกว่า เนี่ยที่เท้าลุงใหญ่เหยียบ เป็นอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ย แรงขนาดเนี้ย เนะฟ้าร้องจริงๆด้วย ว้าว ลุงใหญ่ไม่กลัวฟ้าผ่า เพราะลุงใหญ่ซื่อสัตย์กับเจ๊ นะ สาบานนี่เจ๊นอนอยู่นี่ ลุงใหญ่ก็เลยไม่กลัว ไม่กลัวฟ้าผ่า จะมืด บ่ายสามโมงมืดมาก ฟ้าผ่าฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่า ผ่ามาเลยดิว่าแน่จริงเฮ้ยทำไมไม่ผ่านี่ เห็นไหมกลัวที่ไหน นี่มืดขนาดนี้บ่ายสาม
อืมมืดมากเลย
โลกนี้พัด
บางแคฝนตกแล้วครับ
เหรอ โอ้บางนกแขวกก็จะตกแล้วครับ
สิบสี่สามสิบ
นี่กลางวันกลายเป็นกลางคืน โลกนี้พระเจ้าประทาน ฝนตกแล้ว เป็นบ้านอาศัยชั่วคราว เมื่อถึงเวลา คราต้องจากไป อันนี้กล้องมัน กล้องมันสว่าง ระบบกล้องมัน ช่วย แต่จริงๆแล้วมืด มืดมาก อ่ะให้ดูลมแล้วกัน ยามลมทะเลพัดพาหนาวจิต อันธรณีชีวิตชื่นใจ ลมเย็นทะเลมาแทบสวงใน พอลมจะได้มันหนาวหนักนักเลย เฮ้อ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  ลุงใหญ่ไม่กลัวฟ้าผ่า ยิ่งผ่ายิ่งดี ผ่ามาเลยแน่จริง นี่ถือโทรศัพท์ล่อฟ้าอยู่นี่ทำไมไม่ผ่า บางคนเพื่อนๆอาจจะว่าเอ้ยลุงใหญ่เป็นบ้าหรือเปล่าไปท้าฟ้าท้าฝน แต่ลุงใหญ่ไม่มีความเชื่อนะ ยิ่งผ่ามายิ่งดี จะได้เอาคลิปสวยๆที่ฟ้าผ่าลุงใหญ่ตาย เอาให้เพื่อนๆดู ยิ่งผ่ารถลุงใหญ่ยิ่งดี เพราะรถลุงใหญ่มันแค่สี่หมื่น ลุงใหญ่บอกว่าถ้าเกิดรถแก๊สไฟไหม้ระเบิดนะ ไม่ลงไปดู เดินไปเลย เพราะมันถูกเนี่ยแค่สี่หมื่น จะไปห่วงก็รองเท้าคู่นี้แหละรองเท้าแพง รองเท้าแพง เชิญเลยครับเชิญ เชิญร้องเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปถ่าย ถ่ายบ้านก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฟ้าผ่าลุงใหญ่ตายแล้วไม่ได้ดูอุ้ยฝนมาแล้วเว้ย ว้ายฝนมาแล้วไม่ไหวแล้ว ต้องหลบฝนก่อน เออฝนมาแล้ว มาก็มาไม่มาก็ไม่มา เรื่อง นะ อยากตกก็ตกนะ ไม่ตกก็อย่าตกนะ ยังไงก็ได้นะไม่กลัวอยู่แล้ว <laughs> กลัวอย่างเดียวไม่มีมะม่วงกินนะ ถามกลัวไหมไม่กลัว ถามกล้าไหมไม่เคยกล้า ดูลม ไม่ดูเพราะว่า โอ้ยฝนสาดกล้อง กล้องใหญ่พอสู้ฝนได้นิดหน่อย เอออันนี้ไม่ใช่แสงแฟลช อันนี้ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงฟ้าปลอมเป็นเสียงฟ้าจริงๆซึ่งน่ากลัวมากแต่เผอิญลุงใหญ่ไม่กลัวนั่นเอง ไม่กลัว น่ากลัวแต่ไม่กลัว ไม่รู้จะกลัวไปทำไมไม่ค่อยมีเวลา กลัวฝนตกเปียกแม่อุ้ย ฝนลงเม็ดแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วอันนี้ทางเข้าบ้านลุงใหญ่ มองดูมันสว่างไสว แต่มันสว่างเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ กล้องมันดี จริงแล้วมืด นี่รถสี่หมื่น ไม่เห็นต้องอายเลยรถสี่หมื่น นะ ขับรถคันละสี่หมื่น ทำงานวันละสี่สิบบาทจะขับรถอะไรแพงนักหนานะ นี่นี่ใต้ถุนบ้านบ้านแม่ลุงใหญ่ นี่เจ๊เขาเปิดพัดลมสองตัวเอาจริง เออ <laughs> อาชีพเล่นเกมอันนี้ก็ไม่กลัว กลัวไหม
ไม่กลัวกลัวอะไร
ฟ้าผ่าตายห่า
เออตายสิดีสบายสบาย
อ่าเห็นไหม ลุงใหญ่บอกแล้วว่าลุงใหญ่ไม่กลัวปลูกฝังว่าไม่กลัวไม่ใช่กัดฟันพูดไม่กลัวหรอก กลัวไม่ผ่า ยิ่งผ่ายิ่งดี มาเลยนี่เห็นไหมไม่กลัว
ฟ้าร้องดังดีเว้ย
ฟ้าร้องขึมขึมหน้ามันไส้
หน้าหมั่นไส้เขาร้องเสียวไส้นี่หมั่นไส้
เออไม่กลัว เนี่ยนอนรอให้ฟ้าผ่าเฮ้ยท้าฟ้าเรื่อยๆไม่ดีเดี๋ยว บรรดาเพื่อนๆหมั่นไส้แต่จริงๆแล้วไม่กลัว ถ้าเกิดอยู่หลังไมค์นะท้าอย่างนี้ ไม่เคยกลัว ที่จะกลัวไปทำไมเพราะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าจะต้องกลัว <laughs> เชื่ออย่างเดียว ไม่มีอะไรกินหิว
<laughs>
กินกล้วย
เชื่อไม่กลัวกลัวเงินเชื่อนี่แหละ
ฮะกลัวเงินเชื่อ
กลัวเงินเชื่อเงินเชื่อไปจ่ายตังค์
อ้าวพูดถึงใครเนี่ย
พูดถึงคนแถวๆนี้
อ้าวไปถามซะแล้ว คอมพานีอะ คอมพานียังอยู่อ่ะ เออลุงใหญ่กับเจ๊ไปไหนก็แชร์กันเจ๊มีรายได้วันละห้าหกร้อยขายแกง ลุงใหญ่ได้ค่าแรงหั่นผักสี่สิบบาท เนี่ย คนรวย ดูหน้าไว้นะคนเลี้ยงลุงใหญ่เนี่ย ให้ดูหน้าใกล้ๆ
<laughs> จะเลี้ยงได้อีกนานหรือเปล่าว่าแม่ไม่รู้เลย
ทำไมอะ
จะตายซะก่อนนี่
ตายเหี้ยอะไรจะเจ๊งไอ้ที่บริษัทมึง เศรษฐกิจแบบนี้
เศรษฐกิจอย่างเงี้ยบริษัทกูจะรวย
เพราะว่า
เพราะว่ามันถุงละสิบบาท
คนจน
ถูกคนจนเยอะ
คน คนจนอย่างพี่ไม่มีเงินเป็นอำนาจ ไปช้ามาดบังคับสะกดจิตใจ
ตกแล้วหอมเว้ย
หอมฝน ฟ้าน่ากลัวมากครับ คนอื่นกลัวแต่สองคนไม่ไม่กลัว
เออ
ไปถามแม่
ฟ้าร้องน่ากลัวนะ
ไปถามแม่แม่ก็กลัว แต่สองคนนี้ไม่กลัว
แม่กลัวเหรอ
กลัวฟ้าผ่า
แม่นะ
ฟ้าก็เลยเอาลูกประคำไปให้ให้อยู่ในศีลในพรของพระ ให้ไปอยู่กับพระไวๆแม่เขาบอก
<laughs>
ไอ้บ้า เออขนาดแม่ยังว่าบ้าเลยคิดดูสิ
แล้วคนอื่นจะว่ายังไง
คนอื่นไม่กล้าว่าโดนเตะ
<laughs> คนอื่นนี่ต้องคิดหนักนะ
อืมใช่ ฝนตก
หอม
อ๋อใช่ให้ดูฝนตก ฝนอะไรเดือนห้า
มันร้อนจัด
อ้าวพามาเลยพามาเลยพามาเลย ไม่พาพาต้องพาสองคนนะมาอยู่ใกล้ๆกันกอดกันไว้
<laughs> จะได้ตายพร้อมกัน
กอดพร้อมกัน
โอ้ยสนุกเจอฝน
เดี๋ยวพาเมียไปไม่เอานะ ไม่มีใครเลี้ยง
ชอบจังเลย
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูบรรยากาศฝนตกนะครับ อาจ เสียงอะไร
เสียงอะไรก็เสียงฝน
ก็เสียงฝนกลัว อาจจะมีลูกเห็บ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูถ่ายให้ดู ถ่ายให้ดู โอ้ยฝนกระเด็น ไม่มีลูกเห็บ มีลูกเห็บได้เก็บ
เอาพัดลมก่อนมาดูดละอองฝนขึ้นมา
ดีดีเย็นดี โอ้ยนานๆเจอฝนทีนะ ตกเยอะ กล้องเปียก อืมให้ดูฝน ดูลม ตอนนี้ไม่บ่นเข้าไปอะร้อน นี่ดูลม อุ้ย ลมพัดที่นอนเปียก เปียกไหม นี่ เพื่อนๆบอกให้ถ่ายคลิปยาวๆอันนี้เอาไปสิบห้านาทีเลยครับ เมื่อกี้นี้เอายี่สิบนาทีไปคลิปนึงแล้วนะ ที่โรงเรียน ตอนนี้เอาไป สิบห้านาทีเลย ให้ดูฝนตกยาวๆ ช่วงนี้ลุงใหญ่ไม่มีปัญหาแล้วเพราะว่า เอากล้องไปแก้แล้ว ถ่ายได้แล้วสิบห้านาทียี่สิบนาทีก็ถ่ายได้ เมื่อก่อนมีปัญหาต้องถ่ายสามนาทีสี่นาทีเพื่อนด่าและ ห้านาทีเพื่อนก็ด่า ตอนนี้ไม่ด่าแล้วนะ เจอก็เลยสิบห้านาที สิบห้านาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างก็เลยเลิกด่าไป นะ แต่ว่ามันก็เหนื่อยเหมือนกันนะถ่ายเนี่ย จะกินกล้วยก็กินไม่ได้ กินน้ำก็กินไม่ได้ช่วยเปิดน้ำให้หน่อย อยู่น้ำเจ๊ เจ๊ไม่สนใจ ยังคงเล่นเกม นางยังคงเล่น นางยังคงเล่นเกมอยู่นี่เกมจริงๆนางเล่นเกมไม่เลิก ขยี้หูขยี้ตาทำท่าเหมือนเด็ก นางเล่นเกมเพราะปัญญานางแค่นั้นแหละปัญญาห้าขวบ ลุงใหญ่เปิดอกเลยวันนี้เปิดอกคุย
เปิดอกก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
<laughs> นางเล่นเกมอย่างเดียวชีวิตนาง ไม่เคยมองไอ้ผู้ร้ายมาทางไหน วันหนึ่งโดนขโมยโทรศัพท์แน่
มองทำไม มองทำไมมีผัวให้มองอยู่แล้วจะไปมองทำไม
เออ พัดเรียบร้อยหายแน่ สมัยก่อนลองน้ำฝนนะกินทีนี้น้ำฝนกินไม่ได้แล้ว ฝนกินไม่ได้เพราะว่า เนนอามตะตองขึ้นไปดวงจันทร์แล้วไปเยี่ยวไว้ กินไม่ได้ โอเคกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุยลุยถ่ายครับโดยลุงใหญ่ใจดี วันนี้มาที่บางนกแขวกบ้านแม่ยังไม่ได้ไปถ่ายแม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ่ายแม่ วันนี้แม่ไม่พร้อม แม่บอกไม่พร้อม แม่นอนหลับ
แม่ไม่พร้อมออกสื่อ
อืมแม่ไม่พร้อมออกสื่อนะ
แม่มันยังไม่สวยต้องรอสวยกัน
อืม แม่ตัดผมเนาะ
แม่ก็ตัดผมแล้ว
ให้ชายตัดให้ เดี๋ยวให้ชายมาตัดผมให้ให้ให้ ให้ลุงใหญ่นะ กล้องมันดีนี่โอ้โหชัดเป๊ะเลย เอาสิบห้านาทีครึ่งนะโอเค